ออกมาเถอะฉันจะเลี้ยงเธอด้วยความรักและหัวใจที่ดีของฉันอยากเลี้ยงอยากเลี้ยง
รู้ไหมคะเขาเรียกว่าตัวอะไร
ฮัลโหล กิ้งก่า
ไม่ใช่กิ้งก่าเขาเรียกว่าตัวเงินตัวทองลูก
ตัวเงินตัวทองหนูอยากได้
ยาย
เงินอยากได้ทอง
เรียก ป๊าป๊าไว้แม่เรียก
ขอเลี้ยงตัวเงินตัวทองได้ไหมคะ
อยู่ไหนตัวเงินตัวทองที่ไหน
น่าหนูเห็นมันน้ำมองมองความจ้างมาค่ะหนูจะไปซื้ออาหารให้เขาหนูรักเขา
ปุยเมฆเลี้ยงเขาแล้วแม่จะเอาอะไรให้เขากินคะ
หนูจะเอาโพยติกให้เขากินเธอจะกินไหม ไหน เมื่อไหร่ถึงเขาจะผูกเงฉันรออยู่ตรงนี้นะเธอไปเล่นก่อนได้เลย
ทุกคนปุยเมฆไปตามหาตัวเงินตัวทองอะค่ะจะรักสัตว์อะไรขนาดนั้นลูกเข้าบ้านก่อนเร็ว
หนูอยากเอาไปให้เขากินเนาะ
หนูเอาโพไบโอติกไปให้ตัวเงินตัวทองกินเหรอลูก
เขากินได้หนูช่วยย่อยแต่เขาไปไหนแล้วบ้านใครมีให้หนูเลี้ยงไหมคะบ้านใครมีตัวเงินตัวทองบ้างขอให้หนูเลี้ยงหน่อย
ปุยเมฆเห็นหน้าตาตัวเงินตัวทองไหมลูกแล้วหน้าตาเขาเป็นยังไงปุยเมฆอยากเลี้ยงเหรอ
น่ารัก
น่ารักแบบไหน
น่ารัก
หมอมาว่าตัวมันตะปุ่มตะป่ำนะปุยเมฆว่ายังไงอะ
น่ากอดหนูอยากอยู่เขาถ้าเราใจดีกับเขาเขาก็จะใจดีกับเรามันจะเลี้ยงด้วยหัวใจของหนูออกมาเถอะฉันจะเลี้ยงเธอด้วยความรักและหัวใจที่ดีของฉันตัวเงินตัวทอง
พระถังทำจังสวยรวย